อันนี้ตื่นตั้งแต่เช้า 6 โมงกว่า สิไปเก็บเห็ดเด้บัดทีนี้ ปั่นจักรยาน อากาศดีบ่ 6 โมงกว่าๆ <laughs> คันไปเก็บเห็ดข่อยก็สู้ตายคือกันเด้ <laughs> ไปเข้าป่ากันนะคะ วันนี้เฮาสิพ้อเห็ดปวกบ่ อยากได้ป่าเห็ดปวก ให้แม่ๆ FC ได้เบิ่ง เห็ดปวกสวีเดนมันสวยสวยเด้แม่ๆ ป่ะ วันนี้จะเก็บเห็ดให้ FC ดูอย่างมีความสุข ขอให้ทุกคนมีความสุข ดู Noona Sweden แฟนเพจ ไปเลย เข้าป่ากันนี่ อีมาน้องมาแนงบับ <laughs> แม่ๆ เมื่อกี้เขาบอกว่าสิอยากได้เห็ดปวกเนาะ เนี่ย เห็ดปวกมันเป็นจังซี่ ลูกสิให้เบิ่ง เห็ดปวกประเทศสวีเดน โอ้ย นางกับ นี่ถ้าเขาเกิด เห็นบ่ อยากให้เห็นเห็ดปวก เรื่องของเรื่อง เนี่ย ดอกนี้ดอกบางใหญ่ เนี่ยค่ะ เห็ดปวกประเทศสวีเดน ถ้าเฮาเก็บไปตอนนี้เอาไปแกงเลยนะ มันสิหวาน ยำแล้วกวบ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  เอาไปย่างแจ่วกับย่างแจ่วตอนนี้ ถ้าเอาเข้าช่องฟรีซ เห็ดอันนี้อย่าไปเข้าช่องฟรีซเอาไว้กินโดน มันบ่แซ่บ เนี่ยค่ะ เห็ดปวกประเทศสวีเดน โอเคนะคะ โอ้ย ถนัดถุงมือ นี่ค่ะ เห็ดปวก สวยๆ อู้ เอาค่ะพี่น้อง เห็ดปวก อีแม่ก่อนคำดากดำปื้อๆ สวยสดงดงามตามท้องเรื่อง โอ้ย จะแม่นงาม อ่ะ เก็บเห็ดให้เอฟซีคนสวยๆ ทุกท่านดู เอ้ย พวกเจ้ามีความสุขบ่ เบิ่งดู เนี่ยกำลังหวานพี่น้อง เห็ดปวกรุ่นนี้ นี่ละ มื้อนี้เฮาตำแจ่วเนาะ โอเค <laughs> เห็นปะ โอ้ย เบิ่งเนี่ย เอาไปแกง อีพ่ออีแม่เอ้ย แซ่บ หวาน อันนี้เป็นเห็ดคันตะเลน เห็ดคันตะเลน เห็ดก่อ ขอบคุณเอฟซี เอฟซีบอกแม่หนูนาว่า เห็ดก่อแดง เห็ดแดงหลวง เห็ดก่อแดงหลวง แม่นค่ะ หลายหลายพี่น้อง สีเหลืองกับสีแดง เห็ด มื้อนี้แม่หนูนาบ่เอาเด้อ แม่หนูนาถ่ายให้เอฟซีเบิ่งซื่อๆ ค่ะ เนี่ย ดอกเขาเป่งๆ มื้อนี้เขามาเอาเห็ดปวก โอเคนะคะ แล้วก็จะมาเก็บหมากบลูแบร์ไปกิน เห็ดเผิ้ง ปรารถนาเห็ดปวกก็ได้แต่เห็ดปวก ไปป่าข้างหน้าต่อเนาะ ถ่ายให้ดู ข้อยย้านพวกเจ้าเวียนหัว ข้อยก็เลยสิช้าๆ เด้อมื้อนี้เด้อ เวลาที่เขาเกิดเนี่ย เห็นไหม เห็นยังจ๊ะ ไป อู้ นี่นะคะ เอฟซี อันนี้คือเห็ดปวกเด้อ แม่หนูนาจะเก็บให้ดู เขาจะได้จักดอก เขาไปซื้อ อุ้ย บ่ว่าซื้อเลขดอก <laughs> หนึ่ง สอง เห็ดปวก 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 ตู้เย็น โอ้ย ดอกนี่ก็จะมางามแท้พี่น้องเอ้ย เฮาสิได้ไปแจ่วเห็ด กินแจ่วเห็ดเด้อมื้อนี้เด้อ อีแม่ก่อนคำ คนสวยและรวยมากทุกท่าน หมากบลูแบร์ แม่หนูนาสิเก็บบลูแบร์ไปนำ ว้า เห็ดปวก เห็ดปวก เบิ่งเนี่ย เห็นบ่ โอ้ย เห็นบ่ เฮ้ย ทำไมสวยจัง ดอกหนึ่ง โอ้ย ขอบคุณค่ะ เห็ดค่ะ มีอีกบ่ ฝั่งพุ้น เบิ่งดี เบิ่งดีๆ ตาเหลียวบ่เห็น มันก็สิบ่เห็น เพราะว่าซั่วเขาสิพ่นออกมาจากอันนี้เนาะ หม่องนี้อีกสามดอก เนี่ย เฮาต้องเบิ่งดีๆ ถ้าเฮาเหลียวบ่เห็นนางจั่งซี้นะ นางก็สิสวดพะวอแพะแว่อยู่จั่งซี้ เห็นบ่ เนี่ยค่ะ เห็ดปวกประเทศสวีเดน โอ้ย สวยๆ ทั้งนั้นเลย นี่นะ แม่ๆ โอ้ย เห็ดเผิ้ง เห็ดขาลาย อีกดอกหนึ่ง แต่ว่าเขาเน่าแล้วล่ะ แม่หนูนาเก็บให้เอฟซีเบิ่งบุคลิกของนาง โอ้ย เก็บมันเหยียบ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดผู้วูอยู่ เอาไปย่าง ป๊าด นี่รุ่นนี่ หวานดังกรุบ บุ้ย จะมีอีกบ่เด้อ เบิ่งดีๆ เบิ่งดีๆ โอ้ย เฮ้เฮ้ เห็ดปวก เห็ดปวก โอ้ ค่ะ โอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็แม่นเห็ดปวกเลยนี่ แม่นเห็ดปวกอะไร เอาตุ่มๆ ไป โอ้ย เสียดาย มื้อนี้เฮาบ่เอาดอกใหญ่เนาะ วันนี้เราเมินเฉยดอกใหญ่ค่ะ โทษค่ะ เห็ดหลวง เห็ดหลวงหน้า เห็ดหลวง โอ้ย แถวเชียงใหม่เชียงราย เรียกเห็ดอะไรเนาะ เนาะค่ะ เอา เอฟซีเบิ่งเอา พิจารณาเอาละเด้อ แต่เห็ดอันนี้มันกินได้ค่ะ แม่หนูนาก็จำบ่ได้ไปว่าชื่อเห็ดสวีเดนมันชื่ออีหยัง ปึ้ง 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 โอ้ยเนาะ พุ้นละค่ะ เออ ค่ะแม่ แม่ๆ ขาเนี่ย เห็ดอัน มันบ่แม่นเห็ดตะไคร้คือนำบ้านเฮาแม่ๆ แต่ว่ามันคือเห็ดตะไคร้ แม่นบ่ เออ หนูก็ไปเลี้ยงควาย หนูก็รู้จักเห็ดตะไคร้อยู่ แต่ว่ากลิ่นมันบ่หอมคือเห็ดตะไคร้บ้านเฮา เนี่ยค่ะ เห็ดนี่เห็นไหม สีมันสิเป็นสีฟ้าๆ แหล่ๆ มันนี่ค่ะ ขามันสิเป็น นี่ ขามัน เบิ่งเอาเด้อ นี่แหละ หนูก็เลยเรียกเขาว่าเห็ดดิน พี่หมูพาเอิ้นเห็ดดิน อันนี้นี่มาเก็บเอาเห็ดดินไปแกงหล่านี่ เอาไปนึ่งแซ่บแซ่บซั่น เนี่ย พี่หมูพาเก็บ บัดนี้เลยติดใจ มันหวาน มันอร่อยเนี่ยค่ะ หวานอร่อย ถ้าผู้ใดมักกินเห็ดก็เห็ดอันเนี้ยเพอร์เฟกต์มาก บ่จำเป็นต้องเป็นขายวนก็ได้ ถ้าคนไทยมักกินเห็ดเนาะ จั่งข่อย ข่อยก็มักกินเห็ด นี่แหละแม่ๆ ค่ะ ป๊าด มือข่อยแตกคัก <laughs> แต่ได้ตนซาดมือข่อยแท้ โอเคเนาะ เบิ่งน้องเขาเป็นตาฮักบ่พี่น้อง โอ้ โอ้ย คิดฮอดอีแม่ เห็นไหม เขาบ่อัน มีแมงมีหยังเด้แม่ๆ ค่ะ อันเนี้ย พวกเจ้าเก็บเห็ด พวกเจ้ากินเห็ด พวกเจ้าสิรู้เลยเนาะ แม่นบ่อีแม่ก่อนครับ แต่แม่หนูนาก็ไม่เอาน้องเข้าไป ได้เห็ดปวกแล้ว ได้หลายคักเห็ดปวก โอ้ย กินบ่หมด <laughs> ก่อนไปแล้วก็ขอบคุณป่าก่อนนะคะ ขอบคุณเด้อป่าไม้ ขอให้มีเห็ดให้ผู้ข้ากิน ให้คนไทยในสวีเดนได้กิน ให้ฝรั่งพุ้นละ <coughs> อุดมสมบูรณ์คัก นี่ค่ะ มา นี่ เห็ดมันแซ่บ ได้ยินเสียงนกบ่ นกสร้างบ้าน ป๊อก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  ข่อยเอาจักรยานมาจอดไว้หม่องนี้ ข่อยสิกลับบ้านเลยเด้อปะทีนี้ <laughs> หัวมีแต่แมลง ไปอาบน้ำอาบท่าแล้วนะคะ ได้เห็ดปวก โอ้ย มีแต่เห็ดปวก อวกหยวกอยู่เลย สิกินหมด อยากกินยามใดก็เอามาดอนเอา ฝนก็จะตก เอนกายลงนอนกอดหมอนเคียงร่าง คิดเห็นหน้าคนงาม สุดอ้างว้างหัวใจอาวรณ์ ห่มหมอนใบเก่า ที่เจ้านั้นเคยหนุนนอน บัดนี้ไม่มีงามงอน เขาจรหนีจำจากไป บนเตียงเคยมีน้องนี้เคียงข้าง ห่มผ้าคลายหนาวให้นาง คิดถึงเรือนร่างแทบขาดใจ เจ้าจากพี่ทิ้งไว้แต่รอยอาลัย ตั้งแต่เธอจากไป รู้ไหมใครปวดระบม สุรังรักเรา พี่นั้นต้องการเพียงเจ้า ห้องนอนหมอนเก่าที่เคยเอนกาย ให้มันเหมือนเดิม เป็นสุดที่รักของชาย ตราบชั่วฟ้าดินมลาย ขาดนางเคียงกาย พี่คงสิ้นลง โอ้ บ้านหลังนี้เขาเป็นต้นอะไรเนี่ย โอ้ หากบ่กล้าใส่ เก็บไว้ให้ลูกเด้อล่ะ จะถึงบ้านเราแล้ว บัดเขาใหญ่มา บอกว่าคุณลุงมอบให้ 274 เอริกสัน ว้าว เลข 274 สวยแท้ ว้าว ชุ่มตุ้มตุ้มตุ้ม อยากถึงบ้าน เห็นเห็ดปวกบ่ เนี่ยมันเห็ดปวกคักๆ แน่ๆ นอนๆ แม่ๆ บอกอีแม่ก่อนคำ พูดอะ โอ้ย จะมันงามเห็ดปวก เอ้ย ลูกอ่อนซ้อนเห็ดปวก เฮ้ย เพิ่งไปคราวเดียวได้เห็ดปวกมา โอ้ย ไปเก็บเห็ด
Bara kör ner ett lass med ved. Till like I pit. หนาวมาก
โอ้ ปิดหนาวมาก ฉันไปเก็บเห็ดมา ฉันก็บ่หนาวแล้ว นี่เห็ดปวก แต่อ่อนซ้อนบ่ พุ้นน่ะ ไปแกงเห็ดก่อน กินกาแฟ บ่กินกาแฟบ่ได้ สิไปเฮ็ดอยู่ใต้ต้นไม้พุ้นดอก นั่งของเจ้าของผู้เดียว มีความสุข ถ้าได้อยู่ในป่าน่ะ จบแล้วนะคะคลิปนี้